ครับสวัสดีครับเราให้ดูตัวอย่างแหวนพลอยแดงจันท์นะครับ ไซส์ 2.7 มิลประมาณครับ เป็นพลอยตัวอย่างแหวนตัวอย่างนะครับวงนี้ พลอยแดงจันท์ครับ เม็ดก็ไม่แพงครับหลัก 200-300 ครับต่อเม็ด ถ้าเกรดปิ๊งๆเลยก็ ไม่เกิน500นะครับ ก็ ไซส์ขนาดนี้ก็ เม็ดละ 200-300 ขึ้นไปก็โอเคแล้วครับก็สวยนะครับ ตอนนี้ก็จะค่อนข้างหาสีแดง สีแดงสดจะหายากหน่อยแต่ล็อกชมพูจะเยอะนะครับ ถ้าติดชมพูจะพอมี ก็ให้ดูแหวนนะครับฝีมือช่างก็ใช้ได้นะครับที่เรา นำมาเป็นตัวอย่างนะครับลายฉลุนี่คือลายฉลุ เป็นแบบลายฉลุนะครับเราให้ดู อันนี้ก็ยืมเข้ามาถ่ายให้ดูว่าเป็น แหวนตัวอย่างนะครับว่า ร้านทอง ที่เราทำอยู่นี้ก็ เป็นแหวนที่ ฝีมือดีนะครับฝีมือดี นี้จาก ลูกค้า นะครับ จากลูกค้าได้สั่งทำ แต่ความจริงแล้วตัวเรือนเราไม่เน้นสั่งนะครับเพราะว่าเราทำให้ นะครับถ้าคนซื้อพลอยแต่ถ้าซื้อพลอย ที่อื่นเราก็ไม่ รับทำ ก็ไม่คุ้มกับค่า อะไรอะ บำเหน็จนะครับเพราะว่าต้องรับผิดชอบสูงเรื่อง ทองเนี่ยครับ แล้วเราไปคิดบำเหน็จ สูงก็ คนใช้ก็แพง ต้นทุนก็สูงนะครับ คิดน้อยก็ไม่คุ้มเราเลยรับสั่งทำเฉพาะคนที่ ซื้อพลอยเรานะครับว่าฝีมือช่าง ประจำก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ นี่เราให้ดูว่า แหวนที่เราสั่งทำเนี่ย เป็นทอง90นะครับ เป็นทอง ประมาณนะ90ถ้าไม่นั่นก็ไม่เกิน92นี่เรา พูดให้ฟังตามข้อมูลนะครับ วงนี้ก็สวยนะครับพลอยแดง อันนี้จันแท้ 1,000,000% นะครับไม่ใช่ 100% อันนี้ ว่าเราเป็นพลอยเก่าเก็บพลอยอาร์ฟเล็กๆอย่างนี้ไม่มีใครทำเพราะว่า ตอนนี้เก็บไปนานแล้วอาร์ฟไซส์เล็กตอนหลังมันเป็นพลอยอาร์ฟแดง ก็แพงนะครับ แพง เราให้ดูเนี่ย ลายฉลุอันนี้เห็นชัดนะ ลาย ลวดลายฉลุข้างๆ ที่เราถ่ายจากกล้อง เว็บแคมไม่ได้เปิดไฟเลยนะครับมันจะมีไฟอยู่ในตัวของเขา พลอยแดงก็สีแดงใช้ได้นะครับแต่ดูก็แดดจะแดงแดงออกกว่านี้ ดูก็แดดมันจะแดงแดงกว่านี้นะครับ พลอยแดงจันทร์ก็จะเป็นลักษณะ สียังไงครับติดม่วงติดอะไรหรือว่า เป็นสีแดง ของเขานะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ท่านจะทำเป็น ออเดอร์เยอะๆก็ได้ครับ สั่งพลอยแล้วก็สั่งแหวนสำเร็จรูปไปขายก็ได้นะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจนาเชยหรือร้านเจเจมจันทร์นะครับ ตอนนี้เราก็ขยาย หน้าเว็บเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อรองรับลูกค้า ให้มีสินค้าหลากหลายนะครับ โครงการวันหน้าก็จะ ต้อนรับกับผู้คนที่เข้ามาชมนะครับ